<laughs> ได้เวลาเคลม <laughs> ได้เวลาเคลมครับ มุดเคลมกันอย่างนี้เลย นี่ เชื่อมเข้าไป ฐานยึด ปั๊ม
ขาด
ปั๊มดำ
ยออุด
มันสรุปแล้วมันเป็นจั่งใดช่างอ๋า
ฮะ นี่แหล้ว ค่อยหน่อยตีกันค่อยใหญ่อะ
มันขาดแม่นบ่ แท่นมันขาดแม่นบ่
เดี๋ยว หมุนไปหมุนแล้วก็ฝืดเข้าฝืดเข้าแล้วก็บี้ไปยินเบิ่ง
อ๋อ โชคดีครับ มีช่างมาด้วยครับ ช่างอ๋า เป็นนายช่างประจำทีมงานฟ้าบันดาล
แล้วกูจี้ลงไปหาสมเด็จ
<laughs> คันเขียว คันเขียวยังไม่ได้ใส่ดิน ต้องมาเคลมคันนี้ก่อน สร้างไปไหนละวน ฮะ หายไปไหนวะ
เนี่ย
ใส่หม่องเจ้าเชื่อม
ข่อยแนมทันเห็นหม่องเจ้าของเชื่อมอยู่
เนี่ย คือว่าจังซั่นบัดนี้ๆ
เห็นแต่ไฟแตกพากๆ ซื่อ
โห จำถืกหม่องบ่ล่ะ
ก็จังวะ
สร้าง สร้าง ไปดับอันเครื่องปรับลมเนี่ย เต็มแล้ววะบัดนี้ มีคนที่เป่าบ่ ถามเขาเบิ่งแมคโคร
บ่สร้างว่าบ่เป่าดอก บ่อยากเป่าปานใดนั่นวะ
เดี๋ยวนะ จำเข้าไป
ฮะ เบิ่งที่ละ เบิ่ง
ปู อุ้ย คือมารอแท้วะ โอ้ สร้างจะได้มารอแท้
แว่นตาอีปะปาข่อยเด้อนี่
แว่นตามันได้ใส่เกาะ
อีปะปาให้
เจ้าว่าถึงเวลาเนาะเจ้า นี่ครับ ตู้เชื่อมแต่ง
ก็แค่เอามันนี่
นี่ยังเกาะ
บ่สิ
เออ เชื่อมอันนี้นำเด้อ เนี่ย เอาไปโคดัน
ไปเลย
เออ ไปโคดันแล้วก็เชื่อมใหม่
ล็อกตายไปเลย
เดี๋ยวฝาข้างหลุดหายอีก ยากงานเขาอีก
ตายไปยากอยู่เลย
ฮะ ผลงานชิ้นโบแดงของเจ้าขุนช้างก็จะเป็นเสาหน้าตัวนี้ครับ นี่เสานี้ เนี่ย ชนต้นไม้
ดีบ่เหรอ
แม่มาสร้าง
ไม่
อันนี้บอกออกหลายไปเลยบอกมันคือเบิร์ดลวดหลาย
<laughs> เบิดลวดจักเส้นแล้วช่างอ๋า
ผมก็ลืม
กองหนึ่งนั่นกองใหม่ๆเด้นั่น
อ้าว
เหลืออยู่เครื่องเดียวหนึ่ง
เขาออกเสร็จแล้วร้อยหมดเลยลวด
<laughs>
เบิร์ดไปยักเสร็จแล้ว
อุ้ยตุ้ยเที่ยวไปเออเปิดเออ
โอ้เขาหาไฟส่องให้อย่างดีเลยว่ะ
อู้ตายตายตาย กูว่าอยู่กูบ่เห็นหยัง โอ้ย อุ้ยมองเป็นตะยูของบ่ได้แต้มจักเที่ย
เจ้าไปแต้มใส่ขันว่าหั่น
เตรียมล็อกเข้าไว้
ไปเชื่อมติดหมุนบ่ได้เด้เฮ็ดจั่งใด
มันทุ่นถือเด็กแป๊บๆกว่ากันนำเลยนะ
<laughs>
ยะ นี่เป็นตัน
เออ
โอ้ยตาย
สายมันสั่นไปบ่จั่งใด
เข้มดับอีกแล้วเข้ม
ชัดเยี่ยมชัดกูละเยี่ยม
เห็นบ่เนี่ย
เนี่ย
เชื่อม
แต้มแนมเห็นบ่นั่น
รับตาไป
จักแนมเห็นบ่เห็นทื่นอย่างเดียว
เนี่ยเห็นบ่เนี่ย
ฮะ
เนี่ยแบบแปะเข้ากันเนี่ย
อ๋อมันเป็นสูตร
จะมาจิ้มเจออะไรบู
มันแสงออกมันก็อยู่มัน
โอ้ยเชื่อมคันซี่ตัวนั้นแหมบ่ได้เชื่อมถึงมอง
โอ้มันก็พี่กันนิ้วผมตัวตา เรียกใจไม่ตัน เอาหมดจังไหนล่ะสู
มัน ตอนนี้มันพ่อปั่นยกดำได้บ่มันสิได้แจ้งๆแหมแนมเห็นชัดๆฮะหาช่างอ๋า
อัด ได้แป๊บ
คิดว่าถังไปตั้งไอ้เพื่อนไหม
ช่างก็ช่างแต่งบัดนี้
ว่าง ไป
เนี่ย
โอ้โห ก็จบที่การเชื่อม หลังจากที่ วิ่งดินไปแล้วก็ ฐานของ ปั๊มปั่นดำเนี่ยขาดนะครับขาดห้อยตรงเตงเลย
ได้ละสายพลังภาพมีอย่างนี้เลยเนี่ย
เรียบร้อยแล้ววะเนี่ย
เนียนครับ
โอ้สุดยอด เรียบร้อยครับ ยังบ่เรียบร้อย ช่างอ๋าเหลืออีกหม่องนึง
เนี่ย
ฝาขางมันสิรถหาย
ตอนแรกก็ว่าสิไอ้ที่ใส่
เอาเดี๋ยวให้แม่เพิ่นเอาไมโครดันให้เนาะ เชื่อไหมเนี่ย ไปใส่ปลาตะวันไปใส่
นี่ไงคือแต่เทียนแห้งเลย
นี่ย่านฟ้าข่างรุดหาย
หาปลาเก๋าวะ
เชื่อมให้เพิ่นแน่เด้อ
โอ้ตาม่วงมาเลยนี่ โอ้ฟองในตัวนี้
วางไงเติบ หัวเจ้ารุดเขาได้แล้ว
โอ้ น่าสนใจ
น่าสนใจเล่นวะ
น่ามีเหตุการณ์ระทึก
โอ้ เหตุการณ์ระทึกตอน คันว่าเชื่อมนี่มีโอกาสรุดเลยนะวะ
เฮ้ยเบี้ยมเดินนั่น มีถูกไหมล่ะ โอ้ ยิงออกมา งานเนาะ
มันกี่สิบแม่น รถมีค่าอะไร
มันมีหน้ากากกันมันยังได้ไปเป็น แว่นตาน้ำตัว บอกน้ำ
โอ้มีบริการน้ำอีก โอ้โห
บังเขาเดี๋ยวเห็นรถแล้วกัน
ห้องนำเลย
ฮะ
บังเขาเห็นรถแล้วกัน
อ๋อว่ะ สุดยอดเลยว่ะ
น้ำใส่
อ้าวทดสอบระบบ
มันเป็นปุ๋ยแกงร่าง
ใส่เกียร์ฝากให้เขาเนี่ย ไปไหนเนี่ย
เหยียบพุ่นนี้เลย
ฮะ
เหยียบพุ่นนี้เลย
ไปเทดินแม่นบ่เนี่ย ไป นี่เบรกดีครับเบรกดีเบรกได้ทีเดียว ทีแรกอยู่ทีสองจวด
นี่สิงตาเดียว
<laughs>
เกี่ยวหน้ากับพี่ตาเดียวเลย
เดี๋ยว เอาไปเทใส่นั่นคือประเทศนี้
อ้าวมันจะไปสาย
เฮ้ยเฮ้ย
มันจะไปที่พุ่นแล้ว
เอา ผู้ใดอยู่นั่นวะ เข้ม ไปเทดินแม่นบ่ เนี่ยถอยไปเทนี่เลยเนี่ย บางนาสูบเนี่ยบางนาสูบ ไปยาวเลยยาวเลย ถอยมาถอยมา มามาอีก พอพอเทเลย เบรกไม่อยู่เดี๋ยวล่วงไปนู่น ใส่เข่าวะ เอาเลย ยกขึ้นแล้ว ถอยโยกแน่ถอยโยกแน่ ทำไมมันสั่นอย่างนี้ ขี่ไปหาเขาคิม ขี่ไปหาเขามันคือสั่นอย่างที่ไปไปไปพุ่น ฐานมันสั่น พบแพทย์ครับพบแพทย์
น้ำเมีย
มันคือสั่นตึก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 อย่างสิเผาปั๊มไหม ปั๊มมันดิ้นอยู่อย่างสิล่ะ
ต้อง บดเด้อย่ามแลนเด้อ
นี่แหละนี่แหละมันตัวนี้แหละนี่มัน
ต้องบดโตปันดำ
แมน เปิดไฟเทคไหมบางคิม ฮะ โอเค